<coughs> อันนี้มันทางไปไสวะ ตอนนี้บรรยากาศก็ดีมากนะครับ ดูป่าทุ่งลาเวนเดอร์ เนื้อที่ประมาณ 100 ไร่นะครับ ตรงนี้ ถ้าทุกคนเห็นแล้วก็ ทุกคน ผมจะพามาดูอะไรนี่นะครับ นี่ก็จะเป็นที่ดินประมาณ 50 ไร่นะครับ โดนน้ำท่วมไปหมดแล้วนะครับผม ซึ่งก็คือแบบมันหนักมากเลยนะครับ ที่โดนท่วมขนาดนี้ แต่ผมไม่รู้ว่าทำไมถึงขนาดนี้ มันโคตรทรมานใจเลยนะครับผม ดูนะครับ